เบมีเวลา หก เดือนจนถึงวันแต่งงาน เรามีความคิดว่าเราอยากที่จะเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดที่ชีวิตเราสามารถทำได้เข้าฟิตเนสจริงจัง หก เดือนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยฉันแข็งแรงกว่าที่ฉันคิด รู้สึกได้ปลดล็อก เราก็เก่งเหมือนกันนะ เริ่มแบบหลงรักในเรื่องของการออกกำลังกายอะค่ะ ทุกวันนี้ที่คนมองว่าเบเป็น EXERCISE IDOL เนี่ยก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจนะคะ ที่มองเราออกกำลังกายรู้สึกว่าเรามีความสุขเหลือเกินเลยอยากจะลองบ้าง แล้วเขาก็ค้นพบความสุขกับการที่เขาเนี่ยได้เริ่มออกกำลังกายเหมือนกับเรา เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายแบบ cardio บางคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ เพราะมันคือท่าเดิมซ้ำๆ แต่กลับกลายเป็นว่าเวลาที่ไปทำ cardio อย่างเช่น โดดเชือกอยู่ท่าเดิมเนี่ยสามสิบนาที สี่สิบห้า นาที มันกลายเป็นพอเราขยับร่างกายเนี่ยสมองเราแล่นไปด้วย ออกกำลังกายวันนี้พรุ่งนี้ไม่ผอม พรุ่งนี้ไม่แข็งแรงนะ ทุกอย่างมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝน สำคัญที่สุดเลยคือใจ ใจเราเนี่ยจะต้องอยากออกก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการ สร้างวินัย คือการออกกำลังกายถ้าจะให้ถูกต้องเลย ให้ปลอดภัยให้ถูกหลัก แล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ย มันอาจจะต้องใช้ความรู้ในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์บ้าง สรีรศาสตร์ ในเรื่องของการทำงานต่างๆ ระบบหัวใจปอดที่ต้องทำงานร่วมกับกล้ามเนื้อที่เราใช้รวมถึงฟอร์มท่าต่างๆ ที่ต้องถูกต้อง แล้วสิ่งที่เบเบ้รู้ คุณก็จะได้รู้ สวัสดีค่ะพี่หมอปีแอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเบเบ้โอ้โหไม่เจอกันนานเลยครับ
ใช
แต่ผ่มติดตามอยู่นะเห็นมีคลิปออกกำลังกายออกมาเยอะแยะมากเลย
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำความเข้าใจกันว่าคลิปวิดีโอของคุณของน้องเบเบ้เนี่ยเป็นยังไงแล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้างแบบแรกคือแบบ
อืม
cardio แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น resistance training หรือเป็นการทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงนะครับประโยชน์ของ
ค่ะ
cardio มีเยอะแยะมากมายเลยครับก็ทำให้หัวใจแข็งแรงทำให้เส้นเลือดแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
โอเคถ้างั้นวันนี้ผมอยากให้น้องเบเบ้เนี่ยลองสาธิตให้คุณผู้ชมดูหน่อยดีกว่าว่าเราจะออกกำลังกายยังไงดีเอาเบื้องต้นเอาเริ่มต้นก่อนดีกว่าครับ
อืม เป็นท่าประจำเบเลยแล้วกันโน้มท่าแรกที่เบชอบทำจะเป็นท่า high knee ค่ะคุณหมอคือ
ครับ
วิ่งแล้วก็ยกเข่าให้สูงที่สุด และเวลาที่เรายกเข่าเนี่ยเราจะได้เกร็งท้องด้วย
อืม
แล้วก็ได้ใช้น่องด้วยเพราะว่าเราจะเป็นปลายเท้าแบบว่าเหยียบเหยียบไปบนพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพยายามวิ่งให้เสียงเงียบที่สุด
ครับ ครับ จริงๆท่านี้เหมือนว่าจะได้ทั้ง cardio ด้วยเนาะถ้าเกิดเราทำต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่ใช่โอ้ยท่านี้เอาจริงๆ ถ้าเกิดทำต่อเนื่องแบบ สามสิบ วิ สี่สิบ วิ หรือเกือบ หนึ่ง นาทีเลยนี่ก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ
โอเคงั้นท่าแรกไหนท่าท่าอื่นมีไหมน้องเบเบ้
เอ่อชกลมค่ะพี่หมออย่างชกลมอะไรอย่างเงี้ยบางคนจะคิดว่ามันจะไปเหนื่อยอะไร
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเกร็งท้องไปด้วยแล้วพยายามปล่อยหมัดแบบให้สุดแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ได้ทั้งไหล่ได้ทั้งแขนแล้วก็ได้หน้าท้องด้วยค่ะ
ขออีกสักท่าหนึ่งน้องเบเบ้
อีกสักท่าเหรอคะท่าที่แบบสาวๆชอบแล้วกัน squat ค่ะ
ครับจริงๆไม่จำเป็นต้องเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับคุณผู้ชายจริงๆมีก้นสุขภาพมันก็ดีเหมือนกันเราก็มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นนะครับ
แล้วเรามีวิธีแบบว่าเลือกเอ่อความหนักของการออกกำลังกายให้เหมาะกับตัวเราไหมคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคนน้ำหนักตัวเยอะเราควรจะออก cardio เนี่ยเราควรจะออกหนักเบาอะไรแค่ไหนนะมีวิธีการเลือกไหมคะพี่หมอ
ครับโดยปกติคำแนะนำโดยทั่วไปเนี่ยในหนึ่งสัปดาห์เราอยากให้ออกกำลังกายอย่างน้อยสักหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์บางคนบอกว่าเอ้ยถ้างั้นฉันออกวันหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเลยได้ไหมไม่ได้นะต้องทยอยทยอยแบ่งกันในหนึ่งสัปดาห์นะครับมันกระจายกระจายหนึ่งร้อยห้าสิบอาจจะเป็นวันละสิบห้าวันละสามสิบนาทีนะครับแล้วก็ห้ามหยุดเกินสองวันถ้าจะพักได้พักได้แค่สองวันนะครับคราวนี้กลับมาที่คำถามว่าจะออกยังไงดีนะครับ
อืม อืม
ผมเนี่ยเวลาตรวจคนไข้น้องเบเบ้คนไข้จะชอบบอกว่าเอ้ยเนี่ยป้าเดินทั้งวันเลยออกไปขายของอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยออกกำลังกายได้ไหมเนาะจริงๆแล้วหลักการออกกำลังกายนะครับเราจะต้องให้หัวใจเราเต้นเร็วขึ้นนิดหนึ่ง เอาหลักการดูง่ายๆถ้าเกิดว่าออกกำลังกายแล้วยังสามารถเมาส์กับป้าข้างบ้านได้อยู่เพื่อนข้างบ้านอันนั้นไม่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเนาะมันมันเบาเกินไปนะครับถ้าเกิดบอกว่าให้ออกกำลังกายเราอยากให้ออกกำลังกายแบบความหนักปานกลางเนาะความหนักปานกลางคือออกกำลังกายแล้วหัวใจเต้นอยู่ที่ประมาณสัก
อือหือ
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีพจรที่เร็วที่สุดก็เป็นวิธีการดูง่ายๆเนาะว่าอันไหนเหมาะสมกับเรายังไงแล้วก็เริ่มน้อยๆอย่างที่เราบอกนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยค่อยๆเริ่มให้ร่างกายคุ้นชินก่อนนะครับแล้วก็พอคุ้นชินแล้วก็ค่อยๆเริ่มความรุนแรงความหนักขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม อืม ขอบคุณพี่หมอปีแอร์มากนะคะ
ครับ
ที่วันนี้มาให้ความรู้กับเบนแล้วก็ทุกคนที่ดูอยู่นะคะ คิดว่าตัวเองรู้เยอะแล้วนะ แต่วันนี้คือรู้แบบเจาะลึกหนักเข้าไปอีกนะคะ ต้องขอขอบคุณมากนะคะ
ครับยินดีมากๆครับน้องเบ้แล้วก็ผมติดตามอยู่นะเดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่กวนพี่หมอแล้ว
บ๊ายบายครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีคุณก็มีได้นะคะ การออกกำลังกายของเบเป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ ไม่ได้ทำแค่เพื่อปั้นหุ่น แต่ว่าเพื่อดูแลตัวเอง และเพื่อคนที่เรารัก สิ่งที่ได้ตามมานะคะ มันคือความสุข ความมั่นใจในตัวเอง การที่เรารักตัวเองมากๆ แล้วดูแลตัวเองจนเราอยากจะเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่น ให้เขามาสัมผัสกับความสุขจากการ ออกกำลังกายแบบเราบ้างอะค่ะ คือ ถ้าผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้สามารถทำได้ทุกคนก็สามารถทำได้หมดอะ